สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวจี้เครื่องราง อุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกเนรเทศนะครับผมทีนี้นะครับผมก็หมดไปประมาณ 5,400 เพชรนะความสามารถของอุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกเนรเทศนะครับผมเมื่อก่อสร้าง3หลังเนี่ยก็จะมีโอกาส 45 เปอร์ย้ายไปยังตำแหน่งจุดยืนนะถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ 10 เปอร์นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับ warp 2ครั้งขึ้นไปภายใน1 turn ก็จะมีโอกาส 80 เปอร์นะครับส่งฝ่ายตรงข้ามไปยังเกาะร้างใช้ได้2ครั้งนะ ผมเนี่ยจะเล่นกับตำนานคีมุนนะครับเซตที่ผมจะเล่นก็มีอุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกเนรเทศ หมวกไทเทเนียมโจมตี โดรนบอดี้การ์ดหุ่นไลกา และก็ รองเท้า drop super dimension นะครับเซตที่ผมเล่นเนี่ยเมืองมันจะไม่แพงเพราะฉะนั้นเราควรจะมีออฟล็อกมงคูณให้มันนะครับผม แนวทางการเล่นของผมนะจะเน้นทอยผ่านเสร็จลุ้นสาบนะครับจากนั้นก็ลุ้นตีนแมวจากคิมุนนะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเซตที่ผมเล่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผม มาเจอกับ เกรต้านะ
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
เกรต้าของแท้ไหมเนี่ยอ้าวเกรต้า
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกลูกเต๋าเลยมาเล่นเกมเศรษฐี
เกรต้า แจกนะครับเกรต้า3วันนะ คีมุนผมไม่เหาะนะ ไปลูกไป ยังไงเนี่ย
12
ได้อยู่ได้อยู่
โปรดเลือกฟังก์ชัน
เคลื่อนย้ายไปในแถว แปนว่าไงดอกแรกยังไม่ติดนะครับดอกแรกยังไม่ติดนะ
2 ฟังก์ชันพิเศษ
เคลื่อนย้ายไปในแถว แปนว่าไง
ตาฉันแล้ว
สุดยอดไปเลยทุกคน <laughs> บวกเพิ่มอะไรเนี่ย65 เปอร์แล้วนะ จะรอดไหมเนี่ย ยังไงไอ้75 เปอร์ไปแล้ว เอาเกรต้า ถอย4นะ ว่าไงสร้าง landmark ไหมเนี่ย สร้าง landmark นะ ว้าวเปิดเทศกาลเลยทุกคน <laughs> ยังไงเนี่ยถอย12ไป
12
โอ้ถ้าเขามาลงตรงนี้แล้วก็ถอย12นะ <laughs> ผมนี่ อาจจะมองเท่งได้เลยนะเนี่ย ไอ้เปิดเทศกาลไม่ถึงนะ เขาน่าจะยังไม่ชินนะ หรือไม่ก็ยังเล่นไม่คล่องอ่ะ ยังไง ใบแดงนะ warp ครั้งที่สองนะ warp ครั้งที่สองนะครับโดนเนเทศไปเลยนะนี่อย่าหา warp กับพี่น้อง <laughs> มับทิ้งดูด หน้าหลัง3ช่องนะจากออฟนะครับ ทีนี้แหละเอ้า หอไปสร้างแลนด์มาร์กนะ ไม่ไปดีกว่าเดี๋ยวเราจะถอยผ่าน ลุ้นตีนแมวมับไปทีนึงยังไงโดนเข้าไปแล้วนะติดตีนแมวด้วย แผนติดแล้วนะครับบังคับจ่ายเงินไปทีนึง ถ้าเกิดสร้างแลนด์มาร์คแล้วรองเท้าไปมุมหรือไปที่พิเศษเนี่ยเราก็จะได้บังคับ จ่ายเงินอีกนะครับ บังคับให้เขาจ่ายเงินให้เรา ยอมไหมเนี่ย สบายสบายนะครับ ไปพื้นที่พิเศษไหมไปนะเอาแล้ว <laughs> ถ้าไปพื้นที่พิเศษก็ไม่รอดแล้ว ฟับยังไง มับ ใช้การ์ดไหมเนี่ย ใช้การ์ดนะครับใช้การ์ดนะ35ได้ไหม35ออก5ไปทีนึง
โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
ไปแถวดูไปแดงของฉันนะฟับบังคับจ่ายเงินไปทีนึงเรียบร้อย
ฮ่าฮ่าฉันคือ
มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
รากอนนะครับผม
เย้ ได้เล่น
เราได้เล่นก่อนนะ
ทอยลูกเต๋าเลย
ว้าว
Line เกมเศรษฐี
ลากอนนะ ใส่ โดรนสร้างโล่มาด้วยอุ้ยโหดไปไหนเนี่ยพี่เอ้ย หอไปก่อน <laughs> ปั๊บโอ้โห โดนก๊อปปี้เขาออกนะโดนก๊อปปี้จากที่นี้ป่ะ บาวฟาร์มนะ ไปไหนดีนะเก็บเบิ้ลไว้ก่อนไหม ทอย3ได้นะ
โปรดเลือกฟังก์ชัน
ขึ้นย้ายไปในแถวลองก่อสร้างหน่อยดิ อัดไม่มีอะไร ว่าไงลากอน ลากอนเบิ้ล2ไปนะ อัดสร้างมันมาร์กนะโดนก๊อปปี้แล้วติดนะ มังกรมาไหมเนี่ยมังกรไม่ออกมานะ มีรูนด้วยนะว้าว รูนอะไรเนี่ย อ๋อ ยกเลิกฝ่ายตรงข้ามไม่ให้ยกเว้น มังกรออกมาแล้ว ชาร์จไปกี่บ้างกันเนี่ยเอ้า teleport นะ มังกรไปนู่นแล้ว <laughs> มานี่แหละมังกรโอ้โห ยุ่ยยะไปหมดเลย อัดใจเย็นเพื่อน อ๋อไปสร้างแลนด์มาร์กนะมาทีนี้แหละ เราจะไปหานายแล้วปั๊บดูดหน้าหลัง3ช่องไปทีนึง อ้าว ปะโถ <laughs> ดูดหน้าหลัง3ช่องทำให้ เราไม่ได้ทอยผ่านเขาเลยทีนี้ แม่ เสียหายเลย ถอย10กับหลังแล้วกัน
10
มับ
เสี่ยงดวง
ยกเว้น100 เปอร์ เราไม่สร้างนะเดี๋ยวมังกรเขาเดินผ่านมันจะทาสีแลนด์มาร์กแล้วซะแหละยังไง
Double
ถอยผ่านก่อนนะ เตะทีนึงติดตีนแมวด้วย ไม่เรามียกเว้น100 เปอร์อยู่แล้วบังคับจ่ายเงินไปทีนึง ยอมไหมเนี่ย ยอมเลยนะครับยอมเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนะ
มา เจอกับ
มาดูกัน
ยอมรานะ
ก่อน ได้เล่นใน
ตำนานยอมลาโอ้ยตำนานยอมลายังโหดเลยนะใส่ หมวกอาร์คชิวใส่ บัตรเชิญหลุมดำนะ ดาร์กโดนก็ปี้ราชาที่ถูกเนรเทศระเบิดน้ำหุ่นเลกามีการนิบัฟไหมเนี่ยโอ้ไม่มีการนิบัฟนะอ้าวไม่มีการนิบัฟก็จะแย่ๆหน่อยนะ
12
ไม่มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย ยังไง ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร แปนเขาไม่ติดนะ
2
แปนยอมลานี่เดี๋ยวนะ แปนยอมลานี่เริ่มต้นที่50นะถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ15 เปอร์ ของเรานี่เริ่มต้นที่45เนาะถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ10 เปอร์เวอร์ชัน Dark อาจจะเพิ่มเป็น50ก็ได้เนี่ย ก่อสร้างแล้วย้ายไปจุดยืนเนี่ย นะน่าจะเพิ่มเป็น50ถ้าไม่แสดงผลน่าจะบวกเพิ่มทีละ15ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละนะส่วนเนเทศเนี่ยก็อาจจะเพิ่ม2 เปอร์ <laughs> เพิ่มไม่เยอะหรอกบ้านเราอะ ยังไง ยังไงจ้ายังไงจ้า ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร ไหนลองถอยผ่านหน่อยดิ ถอยผ่านสักหน่อย ซาบทิ้งโดนตีนแมวไปด้วย เคลื่อนย้ายไปในแถว ซับโอ้โลแตกเลยนะครับโลแตกแปนติดด้วยโอ้โหบังคับจ่ายเงินไหมล่ะอ้าวเราเสียการ์ดก่อนนะ
ใช้การ ป้องกัน
แล้วก็ บังคับจ่ายเงินนะครับบังคับจ่ายเงินเขา ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยสบายสบายนะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร เบิ้ลได้นะ
12
เตะไปทีนึง ง่ายแป้นไม่ติดนะ ทำไมจะทอย7ได้นะ7ลูก7ได้นะ7ได้นะครับ7ได้
โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
ไปแดงฉันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรา บังคับจ่ายเงินก่อนฟาบ การต้องบินการต้องบิน ถ้าไปพื้นที่พิเศษนะเรียบร้อย ไม่ไปพื้นที่พิเศษอ่ะ
ตาฉันแล้ว
เอ้าไม่ได้ถอยนะอันนี้บั๊กนะทุกคนโอ้โหโคตรเลวอ่ะเกม โคตรเลวเลยบั๊กเฉย
แลนด์มาร์ค
เขาไม่ได้ถอยอ่ะ
ยอด
ล้มอะไร
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนะ
มา เจอกับยำลานะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอ้โห ยำลาคนนี้เขาใส่
เกมเศรษฐี
ดักบ้านโลป้องกันโอ้โหใส่ดักบ้านโลป้องกันมาจะสาบเข้าเนี่ยเขามีปกป้องเอฟเฟกต์อันตรายนะ45
สร้างแลนด์มาร์ค
เปอร์เลยโอ้เกาะลอยฟ้า
12
หมวกมิดชาร์จไทเทเนียมโอ้โหยังโหดเลย
2
ไงเนี่ย
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
เกตหิมะขึ้นนะแต่ว่าโดนลบไปนะครับ
โปรด
วาร์ปครั้งแรกเตือนด้วยใบเหลืองนะ ยังไงเหาะไหมเนี่ย ใบแดงนะใบแดงนะนี่ครั้งที่สองจะเตือนด้วยใบแดงนะถ้าวาร์ปปั๊บก็เนเทศเลยนะครับ ว้าวโดดเลยโหเกตหิมะขึ้นบานนะครับ <laughs> เอ้ยไม่เหาะทุกคน
12โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
เคลื่อนย้ายไปในแถว เคลื่อนย้ายไปในแถว ปั๊บแปนติดนะ ยังไงเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปมุมหรือไปที่พิเศษ เอาไงดีอ่ะ เขาไม่มีเนเทใช่ไหมก็ไม่มีเนเทแล้วก็
โปรดเลือกฟังก์ชัน
วาร์ปเลยเนาะ ไปแดงฉันแล้วกัน ปั๊บ ดูดลงไปทีนึง ชาโลไหมลูก อ๋อไปสร้างเป็นมาร์ก
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดตะลังตามจ้องมาทำไมดูดนะ ยังไง เบิร์นได้นะครับเบิร์นได้เต็มทีนึงอ้าวเราแหละ <laughs> เรางานเข้า 30M ใช้
การป้องกัน
แปนว่าไงแปนไม่ติดนะแปนไม่ติดนะไหนลองทอยผ่านหน่อยดิ
ตาฉันแล้ว
เอฟเฟกต์ปกป้องอันตรายเขาจะกันให้ไหมเนี่ยยังไง โอ้โหกันนะทุกคนโอ้โห เอฟเฟกต์ปกป้องอันตรายเขากัน
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อไปสร้างแลนด์มาร์ค เอฟเฟกต์มาไหมเอฟเฟกต์มาโอ้โหงานงอก บังคับจ่ายเงินโอ้โหไม่มีโคมกันด้วย <laughs> โอ้ยเรียบร้อยนะ มองเท่งเลย
ไม่นะ โหยเกือบชนะแล้วเชียว
มาเจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
แวมไพร์
ที่สอง
ดีดี้นะ
เล่นไหมเกมเศรษฐี
แวมไพร์ดีดี้ ตัวนี้ก็มี เอฟเฟกต์ปกป้องอันตรายนะ50 เปอร์เลยมั้ง ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม นี่ไง55 เปอร์เลย 45 เปอร์เองสาบไม่เข้านี่55 เปอร์เลย เอาโดนก๊อปปี้ขี่มุนติดนะ ยังไง105ไปนะ แลนด์มาร์กมาไหม ปั๊บแลนด์มาร์กมานะโอ้โห โดนก๊อปปี้เราก็ติดนะโอ้สุ่มสร้างแลนด์มาร์กนะสุ่มสร้างแลนด์มาร์ก เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ <laughs> มาอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ไปไหนเพื่อน อ๋อมาแถวนี้เหรอ ไง สร้างแลนด์มาร์กไหม ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรเดี๋ยวเราจะ เหาะลงไปใกล้ๆปั๊บจากนั้นก็ดูดไปทีนึง ติดอะไรติดหมวกนะครับโอ้ไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวโดนใบแดง ไหนลองหน่อยดิ55 เปอร์ กันได้ไหมเนี่ย
สี่
จึ๊กจึ๊กจึ๊กก็ไปหนึ่งโอ้โห กันนะ <laughs> เสียหมวกไปแล้วโดนเตะนะ กันทรงกันสาบแต่ทีเนี้ย
ตาฉันแล้ว
เราจะเตะเขาละ คือหมวกเขาหมดแล้วไงหมวกเขาหมดเนี่ยยังไงก็โดนเตะนะปักก็ไปหนึ่งอ้าวโดนแล้วนะครับโดนแล้วนะ ไง
การป้องกันนะ
ไม่มีอะไร
ไม่นะ
แปนว่าไง
ยึดเมืองได้แล้ว
เมื่อกี้แปนไม่ติดนะ
ตาฉันแล้ว
แปนไม่ติดอีก9ได้ไหม109ได้นะครับ109ได้ ติด
โปรดเลือก
ส้นเท้าเราก็ไปทีนึงนะ เรา ไปลงแลนด์มาร์คฟับบังคับจ่ายเงินหลุนห่ออีกนะถ้าห่อติดนี่ล้มละลายเลยนะครับ เอายอมนะครับอันนี้ก็ล้มละลายล้มละลายเหมือนกันนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนะ
มา เจอกับ พริ้วนะครับผม
ว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกคอยลูกเต๋าเลย
ได้เล่นก่อนนะ ว้าวมีสาบด้วยนะน้องพริ้วโอ้โหดไปไหนวะเนี่ย อ๋อไปสร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
ฟับ ชาร์จโล่นะครับชาร์จโล่ <laughs> เรา มานี่ ฟับ เลือกโดนปกป้องนะ เดี๋ยวนะเก็บเบิ้ลไว้ก่อนนะ เก็บเบิ้ลไว้ก่อน เอ้า จะ <laughs> ถอยเบิ้ล
ต้องการได้
แต่มันไม่เบิ้ลนะ ไปไกลก่อนไหม ไปไกลก่อนนะฟาบไปดีนึง
เสี่ยงดวง
ยกเว้น100 เปอร์
เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน
สร้างฟาบวาร์ปเนี่ยพิวไม่วาร์ปนะครับพิวไม่วาร์ป เอา พิวอ่ะ <laughs> ต้องจบ
12
one turn อ่ะ
โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
ถ้าจบ one turn ไม่ได้อ่ะจะโดนเราได้นะ ตัด60ออกเกาะ75สุ่มสร้าง landmark ทีนึง รองเท้านินจาก็อปปี้ โดรนบริกัดตุ๊กตาหิมะนะว้าว
3
ถอยสาไปนี่เอ้าถอยลงคุกเลยนะ ออกเกาะ ยังไงเนี่ย ถอยกับหลังมะเนี่ย
8
ถอย8นะ ดูดิเขาจะเอาไงมานะครับมาตัดเมืองเรากันวิก
ดวง
80 เปอร์กันไหมเนี่ย <laughs> กันวิกอยู่ในโดรนบริการหุ่นเลกานะ
เย้
ยังไง
ตาฉันแล้วเมืองถูกยึดไปแล้ว
อัพ กันนะครับกันวิกออกนะทีนี้แหละพี่เอ้ยเธอ
สร้างแลนด์มาร์ค
หอไปสร้างกันมาร์ก เอาแค่ตรงนี้แหละ ปั๊บ ดูดล้มไปทีนึงดีนะดูดไม่ถึง <laughs> ถ้าดูดถึงนี่ เขาหลุดมานี่เป็นเรื่องเลยนะ ถอย10ไปก่อน
10
โดนส้นเท้าไปทีนึงนะแปนติดไหมแปนติดนะบังคับจ่ายเงิน ถ้าไปหัวมุมหรือไปที่พิเศษนะ มีหวัง ล้มละลายได้นะครับ
ตาฉันแล้ว
ฮะ <laughs> ไม่มีอะไร ไง
12
ปั๊บ
ใช้การป้องกันนะ
พลาดไหมเนี่ยผมเนี่ย <laughs> ทำไมไม่ถอยลงแลนด์มาร์คตัวเอง
ยึดเมืองได้แล้ว
แปนติดไหม แปนติดนะโอ้ไปเป็นที่พิเศษเลยลูก
ตาฉันแล้ว
โธ่ไม่ไปเป็นที่พิเศษเลยน้อง5ได้ไหม5ได้นะ5ได้
โปรดเลือกฟังก์ชัน
ไปแดงฉัน ปั๊บบังคับจ่ายเงินนะ ติดการ์ด ดูดลมมาทีนึง ออกไปสร้างแลนด์มาร์ค ออกสร้างแลนด์มาร์คเดี๋ยวนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
บังคับจ่ายเงินนะ เฮ้ยยังมีตังค์เหลืออยู่เหรอ <coughs> มีตังค์เหลืออยู่เหรอ ยังไงเนี่ย เบิ้ล2นะครับเบิ้ล2
สร้างแลนด์
สุ่มสร้างแลนด์มาร์ค ไม่ไปนะไม่ไปนะ เบิร์นไปทีหนึ่ง
2
เอาแล้วเอาแล้ว ยังไงเนี่ย ไปไหนก็ได้นะ งานจะเข้าแล้ว
เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน
ยังไงเนี่ย
ตาฉันแล้ว
ไอ้โชคดีที่รองเท้า นินจาเขาไม่กลับเมืองนะรองเท้านินจาก๊อปปี้ก็ไม่กลับเมืองไม่งั้นนะเป็นเรื่องเลยเตะทีนึง
เสี่ยงดวง
ยกเว้น100 เปอร์ แปนติดนะบังคับจ่ายเงินมาก่อนนิดนึงหัวใจเต้นแรงสบายสบาย ไปพื้นที่พิเศษนะลูกรองเท้ากว่าจะไปพื้นที่พิเศษให้นะ ฟับ
โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
แบนแดงฉัน มับบังคับจ่ายเงินไปทีนึงโอ้โหออโต้หนีไปแล้วใช้การ์ดนะ หอไหมเนี่ย หอนะ ต้องงี้ดิลูกเอ้ย เอาตรงนี้แล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
ฟับ บังคับจ่ายเงินไปทีนึงยอมเถอะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
อ่ะเป็นไงมั่ง ผมว่ามันก็พอเล่นได้อยู่นะ แต่มันจะมีปัญหาตอนเจอสายทาสีอ่ะ เจอพวกเจวอนเนี่ยถ้าล้มเขาไม่ได้เนี่ยเสร็จนะครับเสร็จเจวอนมัน ยิงเอฟเฟกต์แสงจันทร์นะ จบบิ๊กไปเลยผมเคยไปเจอนะไปเจอแล้วก็แพ้ไปนะครับ นะถ้าใครสนใจจี้นี้นะอุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกในประเทศเนี่ยก็สามารถทำมาใช้กันได้นะแต่ถ้าไม่รีบก็รอเวอร์ชั่น Dark ก็ได้นะครับได้มาก็ยังไม่รู้ว่าจะเล่นกับตัวอะไรเลย ในอนาคตอ่ะมันจะได้ใช้กับพวกเดทพวกฮอลัสหรือไม่ก็ ซัมเมอร์เกาหลีนะแต่ซัมเมอร์ของไทยนี่ เหมือนจะใช้ได้อยู่มั้งอันนี้ไม่แน่ใจนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย